สวัสดีครับ เจอกับผมเช่นเคยครับผมกับสมชัยเลสซิ่งครับ ทางช่องเคล็ดลับมอไซค์ วันนี้จะมารีวิวการไล่สายไฟครับ คันนี้เป็นเวฟร้อยสิบไอ ตัว สองพันสิบแปด ลงมาครับ เป็นเป็นตัวท่อรอดครับ ไม่ใช่ท่อรอด พูดผิดท่อตรงครับ เป็นท่อตรง ปัญหาก็คือ ปัญหาก็คือ เปิดสวิตช์ครับ เปิดสวิตช์ ไฟไม่ขึ้นครับ ไฟหน้าปัดไม่ขึ้น ไฟหน้าปัดไม่ขึ้นเลยครับ ถามว่าฟิวขาดไหม ฟิวไม่ขาดครับ นี่ครับ ฟิวออกมา ฟิวทั้งสองตัวไม่ขาดครับ ฟิวสองตัวก็ไม่ขาด ถามว่าสตาร์ทติดไหมสตาร์ทครับ ตอนนี้ผมผมถอด ถอดฟิวมาทั้งสองตัวครับ ไม่มีเลยครับ ฟิวสองตัวนั้นไม่มีครับ ไม่ใส่ สตาร์ทแล้วก็ไฟติดครับ ติดปกติ ไฟหน้าปัดขึ้นครับ ไฟหรี่ขึ้นครับ แต่ว่า ไฟ ไฟแบตเตอรี่ครับ เกี่ยวกับแบตเตอรี่ ไฟแต่ไฟเลี้ยว ไฟอะไรไม่ขึ้นครับ ไฟเกียร์ ไฟแต่ไฟเบรกไม่ขึ้นครับ ก็เลย จะใส่ อ่า นั่นเข้าไปครับ ใส่ฟิวเข้าไปครับ ทั้งสองตัวเลยครับ ก็ ไม่ขึ้นเหมือนเดิมครับ ไฟเกียร์ก็ไม่ขึ้น ไฟอะไรก็ไม่ขึ้นเหมือนเดิมครับ นะครับ ไม่มีแล้วครับ มาดูที่ว่าสายขาดไหมก็สายมันก็ดูแล้วก็ปกติดีครับ หาที่ขาดไม่เจอ ที่ขาดที่เปื่อยที่อะไรก็ไม่เจอ รถคันนี้ลูกค้า อ่าเขามาให้ทำครับ แล้วก็ เขาก็เคยทำมาสองสามล้านแล้วเขาบอกว่าไม่หายครับ ก็เลยมาถึงมือผม ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน ผมก็ไม่เคยเจออาการแบบนี้ครับ คราวนี้ผมก็เลย จัดการครับ ถอด ฟิวออกครับ ถอดฟิวออกทั้งสองตัวเลยครับ แล้วก็ ผมจะต่อโดยไม่ใส่ฟิวครับ เพราะว่ามันไม่มีทางเลือกแล้ว ถ้ายังไม่งั้นก็เราก็ต้อง อ่า เปลี่ยนชุดสายไฟใหม่ครับ อันนี้คือ จะต่อให้มันได้ก่อนครับ ให้มันปกติก่อน ด้วยการใส่ ต่อสายไฟครับ เส้นดำแดงนี่ครับ ดำแดงที่แผงฟิวนะครับ แล้วก็แล้วก็แดงครับ กับแบตเตอรี่ครับ แดงนี่คือสายแบตแน่นอนครับ ดำแล้วก็ดำแดงครับต่อใส่กันครับ มาดูครับทีนี้ อ่าหน้าไฟหน้าปัดขึ้นแล้วครับ ไฟเกียร์ขึ้นแล้ว เดี๋ยวไปดูไฟเลี้ยวครับ ไฟเลี้ยวครับ ไฟเลี้ยวออกครับ รู้สึกว่าสวิตช์ไฟเลี้ยวฝั่งนี้จะไม่ค่อยดีครับฝั่งขวาจะไม่ค่อยดีสวิตช์ไฟเลี้ยวไม่ค่อยออกครับออกบ้างไม่ออกบ้างครับนี่ครับออกแล้ว ไฟเลี้ยวออกครับ แต่ได้ยินเสียงครับก็คือแบตอ่อนแล้วครับตอนนี้แบตอ่อนแล้วแบตไม่ค่อยดีแล้วครับ แบตเสื่อมแล้วครับ ไฟเบรกครับ
เหยียบเหยียบเลย
อ่าสงสัยลมอาจจะหลอดไฟขาดครับ อาการแบบนี้ก็ ผมก็ยังไม่เคยเจอครับผม ผมก็เพิ่งเจอคันนี้คันคันแรกเป็นคันแรกครับก็เลย นำมานำมา เอ่อรีวิวให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับชมครับผมได้ไว้เป็นมีไว้เป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาครับ ก็คือ ตอนนี้ก็พ่วงสาย สายดำแดงแล้วก็สายแดงที่เป็นสายไฟครับ เข้าด้วยกันครับ แล้วก็ฟิวส์ผมผมถอดออกครับ ฟิวส์ทั้งสองตัวถอดออกครับแต่ถ้า ใส่ฟิวส์เข้าไปกับกลับเข้าไปเมื่อไหร่ทั้งสองตัวนะครับ มันจะช็อตทันทีเลยครับ ไม่รู้ไปช็อตตรงไหนครับ แต่ถ้าเราถอดออก ถอดสายนี้ออกสายพ่วงนี้ออก แล้ว ใส่ฟิวส์เข้าไปไม่ช็อตครับแต่ว่า ไฟหน้าปัดไฟแบตเตอรี่ ไฟเกียร์ไฟเบรก ไฟเลี้ยวไม่ออกครับ นี่ก็เป็นอีกอ่าสาเหตุหนึ่งครับเป็นอีกอาการหนึ่งที่ บางทีมันแปลกครับหาไม่เจอ ถามว่าทำยังไงถึงจะ แก้ปัญหานี้ได้ครับ ให้เหมือนเดิมได้ใส่ฟิวส์ได้เหมือนเดิม ก็ผมก็แนะนำให้เปลี่ยนชุดไฟใหม่ครับผม ชุดสายไฟใหม่ครับแต่อันนี้ ลองดูก่อนครับผมลองดูว่าเออตรงนี้ได้ ทำแบบนี้ได้ครับก็เลย นำมาแชร์เป็นประสบการณ์ สำหรับคนลูกค้าที่ว่า
คุยคุยกัน
อ่าไม่
ถูใช่หรอ
ยังไม่มีตังค์ซื้อ
ก็แห้งมันนานแล้วนะ
ซื้อชุดสายไฟหรือว่า ยังไม่อยากเสียเงินอะไรประมาณนี้ครับผม
เจ้าของน้ำ
ก็คือทำแบบนี้
มันเขาทำนั้นข้าง
มันใช้งานได้ปกติครับ ไฟก็ปกติ แต่แค่ไม่ใส่ฟิวส์แค่นั้นเองครับ แต่ก็อันตรายนะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีฟิวส์ทำไฟช็อตขึ้นมาก็ อาจจะไฟไหม้ได้ครับ ไฟไหม้ชุดสายไฟหรือว่าไหม้อ่าทั้งคันได้เลยครับผม อันนี้ก็เป็นแค่แนวทางครับผมว่าเออแก้ปัญหายังไงแล้วทำไมมันได้ครับ ผมก็ยังไม่เคยเจอครับ นี่ก็เป็นเคสแรกครับที่เจอครับ สำหรับใครที่รับชมคลิปนี้แล้วเห็นว่าเออแปลกดีมีประโยชน์มั่ง ก็ขอกำลังใจด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยครับ ย้ำก่อนนะครับผม ไม่ใส่ฟิวส์ไม่ดีครับ ถ้าเกิดไฟช็อตขึ้นมา จะทำให้ ไฟไหม้รถได้ครับผมไหม้ทั้งคันได้ครับ แต่ถ้าไม่มีแบตเตอรี่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาเท่าไหร่ครับแต่ถ้ามีแบตเตอรี่แรงๆครับ ก็ พังได้ครับผม ฝากไว้ครับ อันนี้คือแนวทางครับผม แนวทางและประสบการณ์ที่เจอครับ สวัสดีครับ